สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่อึมครึม วันนี้เหมือนฝนจะตกแต่ว่าอย่าตกกันแล้วกันนะคะ วันนี้เรามาทานข้าวเช้ากันที่บ้านรักจังค่ะ บ้านสวนลมูลรักจังโดยน้องชาย น้องสะใภ้น้องนุชค่ะ ถือหิ้วกับข้าวมานะคะ เมนูวันนี้ก็มีปลาราดพริกค่ะทุกคนฝีมือน้องนุชค่ะ <laughs> แล้วก็ต้มยำ
ขาหมู
ต้มยำฝีมือ
ฝีมือแกงแกะ
ต้มยำแกงแกะค่ะทุกคนก็ต้องมีเสริมๆบ้างมีขาหมูด้วยนะคะน่าอร่อยมากๆเลยค่ะทานตอนมื้อเช้าแล้วก็มี
ต้มยำขาหมู คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งอีกค่ะหนึ่งเมนูและอีกเมนูก็คือหมูหวานค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ มื้อเช้าวันนี้ค่ะมา ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะทุกคน พี่สั่งข้าวสามกษัตริย์มา
เหรอ
ทางเห็นมันขายทางออนไลน์ แล้วทุกคนทานไหมคะ
อืม มันจะเป็นเหมือนข้าวถ้ามันไม่ใช่หอมมะลิมันจะไม่ค่อย
ทำ อันนี้แต่เขาบอกหอมมะลิก็ลองดูแล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นยังไง
เหรอลองดู
อืม
แล้วหนูก็เคยสั่งหอมมะลิเอกข้าว
อืม
จมูกข้าวอะไรเขียวๆอ่ะ ก็ไม่ดีเลย <laughs> ใช่มันหุงแล้วมันก็เหมือนข้าวเสาไห้
มันมันไม่ตรงปกใช่ไหม แต่ว่าเราต้องดูก่อนไงว่ามันเอ่อเพจเนี่ยมันเขาเรียกว่าเชื่อถือได้ไหมก็เข้าไปจิ้มดูเพจเขาก่อนไง ว่าเขาเป็นมืออาชีพหรือแบบบางทีมันมีเพจปลอมอ่ะ ทุกคนรักจังสั่งข้าวสามกษัตริย์มานะคะ ทางออนไลน์เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ ว่าตรงปกไหมเขาให้เก็บเงินปลายทางด้วยไง เราจะไม่จ่ายเงินก่อนไง เดี๋ยวรอดูว่าของจริงมาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ก็ไม่แพงนะร้อยเก้าเก้าก็ตีสักสองร้อยแต่เขาเขาคิดเบ็ดเสร็จพร้อมไม่ได้คิดค่าส่งไง กิโลห้าหรือสิบไม่แน่ใจ ต้องต้อง
ข้าวห้าโลมันก็สองร้อยอยู่แล้ว
สองร้อยอยู่แล้วใช่ไหม วันนี้สามกษัตริย์ก็ถือว่าถูกนะ หมูหวานจริงๆนะคือมดเริ่มมาแล้ว <laughs> หวานจริงๆเห็นมดมาแวบๆตัวนึงแล้วเมื่อกี้ เอาอีกไหมข้าว
เนี่ยหน่อย เดี๋ยวหน่อย
ยังไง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 
เลยออก
อ่ะช้อนหมูหวานไม่มีใช่ไหม ไม่มี หมูหวานค่ะทุกคน ทุกคนค่ะคลิปนี้ยาวแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะพบกันใหม่กับครอบครัวและน้องสาวนะคะบ๊ายบายน้องนุชน้องชายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ เข้าบ้านมาพ่อ